นี่เลยท่านปิดบ่ได้ก็บ่ต้องปิด มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม สุดยอดเลย
ได้หยังกินล่ะ
เอา ว่ากินบ่เขา
มามามา
กินเขาวะ อู้ยังวะ คือหมุนเก่งแต่วะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
บานานา
จ้า
บึงนี้เลย
โย
โอ้โห เอี่ยงวะ
ลูกอม
ลูกอมบ่
มาจ้า
ลูกอมขี้
โอ้ยเอาพอดีไรสวัสดีครับพี่น้อง
เอากามันลูกอมขี้ที่มัน
มันคือของ
อ๋อคือกล่อง คือกล่องอือบ่
มันคือของที่
มา หัวเนี่ย สูตรพระราชา หน่อย ครับ คนน่ะ ใส่ผักหลายพูด
มันแซ่บ
เออเอาไปก่อน
เอาไม่ไว้ เร็ว
มันจะตกมันจะตก
ใส่ผักกัน ผักอย่างเราแบบ
ผักขาด
ผักขาดบ่ เผ็ดร้อนเนี่ย
ใส่ผักใส่
ผักไฟกับนี่เนาะ
เมื่อวานนี้เพิ่นถามข่อยอยู่ว่าเอาบ่ข่อยบอกโอ้เจ้าสิเอาไปใส่หยังหรอ
อืม
เขาเจ้า
อยู่หลังเฮียม
เขาเจ้าแบ่งกันอยู่นั่น
เพียก็มีเด้อ
โอ้ยจะปั้นอีหยัง หนวกหูเว้ย
เอาจะเบรก ล้อมันติด
เอา เบรกมันคือเบรก ไม่เลยไม่เลย
หมุนเบิดจักรยาน ช่วย
เอา
ที่เปลี่ยน มักแฮงเลยจักรยานคันนี้
ถ้าดู
อืม
ถ้าดูนะ ถ้าดูมันสั่น
อืมอืมอืม เออ curve สวยๆ curve ดีๆ
เพียง
ไป curve มาทางนู้น
ตายเป็นขี้เลย ถ้าดูเนี่ย ถ้าดู
มั่นเดียว
ถ้าดู
เออเออ
ไอศครีมนะ อ๋อแม่ตื่น
ถ้าเอาล่อออก เดี๋ยวล่อออกเยอะ
ฟัง ไลฟ์สด
เนาะ มันเจ๊กะวะ
มันแตกเปาะๆในปากเลย
เนี่ยน้ำมัน
สดมึง
อืม
แซ่บ
โอ้ยหอนหอน
แม่ อันนี้ลูก อันนี้ลูกอันนี้แม่มัน
อืม
แม่มัน อันนี้แม่มัน แม่ไปทำมือ
แล้วพ่อหมุนเห็นไหม
แซ่บหลายๆแซ่บคักแซ่บเนี่ย โดนๆกิน
ครับสัน นี่
มันปั้นอันนี้ร้านเจ็บขาหนาขา
อืม
มันเก่งนะ
อืมอืมขาสั่น
อืม
กินข้าวผัดบ่
กิน
กินข้าวผัดบ่
มือ
อืม นี่นะมันเจ็บขา ย่างเก่งขาจังละ กินข้าวผัดบ่
ก็การจะวิ่งจังซีปวดขา
อืมอืมอืม มุดในพ่อเอ้ยเจ้า เร็วเร็ว มันเห็นแล้วกินอยู่ เห็นปะ
พ่อบังเลิก
เปิดออกกว้าง
พ่อบังเลิก
ๆเปิดออกกว้างๆหายตัวได้ปะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ลูกหอยจอยหมด
ถ้าหนูจะมีอะไรให้
เว้ย อะไรเนี่ย
นะคะ
เอาให้ป้าป้านานาดู หันดูทางนี้ดิ <laughs> กลัวไหมวันนี้
กลัวไหม
กลัวไหมคะ <laughs> เชียงใหม่วันนี้ พ่อพ่อพ่อ
มันจะเอาไปกินกับข้าวแล้ว
กินกับข้าวไม่ได้เอาไปไว้
เอาไปไว้ ไปไว้ลูก
เอาน้ำ ไม่แก้ว
เอา ยก
อิหยัง
กันนั้นแนวปิด
ขออนุญาตยก
ยกรวด กินสองคน น้ำแขกหน้ากับบ่ได้เอาน้ำนี่แขกกินหยก
แม่ คอยกินน้ำแม่
เอาน้ำขวด
กินน้ำไหม
พ่อบอกว่าจะกินน้ำมือ ไม่กินน้ำขวด
โอ้ข่อยอิ่ม ฝนก็มาดีดี
ลูกกลับมาดีดี มากดติด
เดี๋ยว
ปิดบ่ ปิดบ่ ปิดเลย